จิ้มแล้ว สามตัวเลย ลองชิมกัน โดนแล้วมันไม่รู้สึกตัวเลยนะดูดิ
สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับพวกเราก็จะมาลุยหมายอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรเช่นเคยเลยนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ลมมันนิ่งครับเนาะผมก็เลยอยากจะล่องเรือครับเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาลมมันค่อนข้างแรงอะทุกคนลมมันจะแรงออกเรือไม่ได้เลย ส่วนช่วงนี้เรือมัน คือเรือน่ะเราสามารถไปพายไปหาจุดที่เราคิดว่ามีปลาได้ครับเราก็จะสะดวกกว่าครับ ผมก็เลยวันนี้ก็เลยมากับเรือบันไดข้างหลังนี้เลยนะครับ หมายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ดอกบัวขึ้นเต็มเลยนะครับเนาะ จุดก็มีปะปลายนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะลงเรือเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่หมายครับ ยังไงผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับแล้วก็ ฝากพี่ๆน้าๆหลายๆท่านนะครับ ช่วยกดติดตามผมในช่อง YouTube ที่ผมได้ทำเป็นเป็นเป็นช่องของ YouTube ครับสามารถเข้าไปกดติดตามให้กำลังใจให้ผม ได้อีกช่องทาง ก็จะขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างยิ่งเลยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็จะลงเรือเลยนะครับหาจุดเอาเรือลงแล้วก็ เราก็จะพายไปเรื่อยๆครับไปดูว่าวันนี้มันจะมีลุ้นหรือไม่ครับไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็เอาเรือลงแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่หมายกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นไงนะครับไป เดี๋ยวผมเอา หาที่ลงเรือแล้วก็เดี๋ยวเราไปลงเรือกันเลยครับ ครับผมเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการประกอบเรือบันไดของผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะยกพวกลังอะไรพวกนี้ครับขึ้นบนเรือให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่หมายครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณเก้าโมงหน่อยๆนี่แหละครับไป เดี๋ยวเคลียร์ของเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมสุดยอดเลยครับ ให้มันขึ้นจิบดีๆก่อนแล้วค่อยยิง คือแบบเน้นเป้าสำคัญครับผม เน้นหัวแล้วก็คอเท่านั้นนะ มันสงสัยผม น่าจะรุ่นประมาณสักหกสักเจ็ดแปดขีดได้ครับดูดิ ก็พอได้อยู่นะ รอให้มันขึ้นจิบก่อน มันสงสัยผม จิ้มแล้ว อืม ครับ <laughs> โอ้ยิงไม่โดนนะจะดูป๊อกไซส์มัน เจ็ดขีดแปดขีดได้อยู่นะ เออ <laughs> ยิงไม่โดนนะนัดแรกก็พลาดแล้วเนาะ จุดนี้ไม่มีตัวครับผมนั่งมาประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราย้ายไปอีกจุดด้วยกันนะครับเนาะเพราะว่า หนึ่งชั่วโมงนี่ถ้ามีก็น่าจะเข้ามาเป็นบางตัวนะแต่นี่ไม่เข้าเลยเห็นแค่ตัวเดียวทุกคน หมายก็ไม่ถือกับว่าสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราย้ายไปดูข้างในเนาะเผื่ออาจจะเจอเพิ่มครับไปเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมพายเข้าไปดูกันข้างในนะครับผม
นิ่งๆไว้ครับผม มาแล้วอยู่ข้างล่าง นิ่งๆไว้ครับรอจังหวะก่อน ไซส์สวยอยู่นะ ไซส์สวยอยู่ สามตัวเลย สามตัวเลย น็อกเลยสามตัวเลย โอ้โห โอ้โหสามตัวเลยทุกคน อืม มันอยู่ในจุดย้อนแสงลูกกล้องจับได้เปล่า โอ้ อยู่ในจุดย้อนแสงผมเห็นสามตัว ลุ่นๆกันครับ เข้าคอแบบเต็มเลย มา โอ้ โอ้ โหได้ตัวแล้ว กำเป้าไปเป๊ะๆเลย โอ้ช็อตนี้ไม่รู้กล้องจับได้หรอ มันไหลมาตรงนู้นครับ สามตัวเลย โอ้โห ผมเลือกตัวหน้าสุดครับ โอ้โหตัวนี้อยู่ตรงนั้นครับนะ ไม่รู้กล้องจับได้เปล่า โอ้นั่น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 นะ ทุกคนดูครับนะ ไม่รู้กล้องจับได้เปล่านะนู่นนู่นนู่น โอ้โห ใหญ่นะ ว่ายไปแล้ว มันจะจิบแล้ว ดูครับนะ จิบเลยครับ โอ้โห ไปแล้ว โอ้ ตัวนี้อยู่ข้างล่างอยู่เลย โอ้โห ผมว่าน่าจะเป็น ชุดสามตัวเมื่อกี้แน่เลยอะ ไปเดี๋ยวผมลงไปเคลียร์ปลาข้างล่างก่อนนะครับผม ครับผมก็ ลงมาถึงข้างล่างเรียบร้อยนะครับ พอดีผมไม่ได้เตรียมกระสวยสำรองตัวนั้นโอ้โหขึ้นจิบสวยงามมากเลย ในกล้องมีทั้งหมดสามตัวนะครับผมไม่รู้ว่ากล้องจะจับได้ชัดดีมากขนาดไหนครับเพราะว่ามันอยู่ในจุดย้อนแสงด้วยทุกคนนี่ดูปลาผมครับนี่ เข้ากลางเป้าแบบเป๊ะๆเลยครับ นี่ครับนี่ เข้าแบบ ตรงกลางนี่เป๊ะเลยครับนี่ ผมยิงเสร็จแล้วผมเห็นมันหงายท้องเนาะ แจ๋วเลยครับ โห <laughs> หลังจากที่ผมเห็นตัวก่อนหน้านี้ครับตัวเดียวเนาะ มันไม่กล้าขึ้นเลยอะ น้ำมันใสผมไม่อยากยิงไง คือถามว่ายิงได้ไหมยิงได้นั่นแหละแต่อยากจะให้มันจิบสวยๆเนาะพอมันไหลไปไหลไป หายไปเลย <laughs> มาเดี๋ยวเรานั่งดูต่อนะครับโอ้โหกว่าจะได้หนึ่งแต้มนะตอนนี้ก็ปาไปบ่ายสองกว่านะครับผม โอ้โหผมนี่ก็มาราธอนเหลือเกินครับมาก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆลูกๆเลยครับดูและถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้เลยนะครับเดี๋ยวลองนั่งดูต่อสักครู่นะครับผม แล้วมันไม่รู้สึกตัวเลยนะดูดิ มันไม่รู้สึกตัวเลย โดนแล้ว โอ้กดกล้องเกือบไม่ทัน เดี๋ยวเราดูกันเดี๋ยวรอดูก่อน มันรู้สึกตัวไหมปลาไม่รู้สึกตัวเลยครับ ทุกคนดู ปลาไม่รู้สึกตัวเลย นี่นี่นี่แต่ผมเห็นแผลขาวอะไรอยู่ข้างล่างนั่นนะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันจะรู้สึกตัวเมื่อไหร่เนาะ นี่แหละครับลูกดอกงานพอกเจ็ดเซนนะทุกคน ยิงจนปลาไม่รู้สึกตัวเนี่ยดูสิ สายยังไม่วิ่งเลยนี่ นี่มันแอบอยู่ข้างล่างนั่นนะ น่าจะรุ่นเดียวกับตัวแรกนะเนี่ย ผมเห็นอีกทีมันก็มาข้างล่างแล้วครับ น่ะนะนะปลาไม่รู้สึกตัวงานพอกเจ็ดเซนลูกละหกสิบบาทครับผม สุดยอดมาก ดูครับโอ้รู้สึกตัวแล้วอุ้ย ขาด โอ้โห ปอด ดูดิ โอ้โห น่าจะโดนไม่เต็ม ปอด โอ้โห ผมว่าโดนนะโดนแล้วแต่ว่า โดนไม่เต็มมากครับโอ้โหปลาไม่รู้สึกตัว โอ้ โอ้ ครับทุกคน ผมว่าแล้ว มันไม่ใช่ ยิงโดนไม่เต็มนะครับทุกคน แต่ว่าลูกดอกผมหลุดไปครับผม ขาดหรือว่าหลุดนี่แหละครับ สองอย่างนี้ครับ อื้อหือ ปาด โอ้ มันดึงทีเดียวครับ ลูกดอกหลุดไปกับมันเนี่ย โอ้หลุดจริงๆครับผม ผมน่าจะมัดไม่ค่อยดีทุกคน โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ครับทุกคน มัวแต่ชมลูกดอกเนาะ ปาด ลูกดอกผมหลุดครับดิ <laughs> ผมมัดไม่ดีครับ น่าจะจากครั้งตัวก่อนนะครับผมน่าจะเอาใยบัวออกไม่ไม่ไม่หมดนะครับ เลยทำให้ปลาพุ่งทีเดียวครับลูกดอก น่าจะหลุดอยู่แถวนั้นแหละเพราะว่าไม่เห็นขาตัวปลานะเพราะว่ามันทะลุเนาะ โอ้โหไม่งั้นก็ได้สองตัวแล้วนี่ รุ่นเดียวกันนี่แหละ ดูจากลักษณะแล้วรุ่นเดียวกันน้ำมันใสเนาะ ผมก็รอให้มันจิบก่อนค่อยยิงอ่ะโอ้ยทุกคนเอ้ย อือหือก็อยากได้สองตัวเนาะ โอ้แต่แม่มัน มันมันพลาดไปแล้ว <laughs> นี่จุดแรกผมยิงข้างล่างนี่น้ำยังขุ่นอยู่บางๆอยู่ ครับ ส่วนจุดที่ผมยิงก็อยู่นู่นเลย นู่น มันมากินเหยื่อผมอะครับ มันมากินเหยื่อผม น้ำแค่เอวเองนั่นแหละ เอวหรือว่าหน้าอกเท่านั้นแหละครับประมาณผมว่าน่าจะประมาณไม่เกินหน้าอก โอ้โห เดี๋ยวลองนั่งดูต่อสักครู่นะครับแล้วว่ามันจะมีมาอีกหรือไม่นะครับ มาเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม ครับก็ไม่เจอตัวเพิ่มแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสี่โมงสี่โมงแล้วครับเมื่อกี้ผมดูก็อยู่ประมาณ บ่ายสามสี่สิบนะครับตอนนี้ก็น่าจะเกือบเกือบสี่โมงครับ ไม่เจอตัวเพิ่มเลยครับ
น้ำนิ่งมากเลยนะครับ แล้วก็น้ำใสสวยมากเลย แต่ว่า ผมยิงไปหลายทีแล้วเนาะ ครับทุกคนก็ อยากได้ตัวเพิ่มอีกสักตัวนั่นแหละเนาะ แต่มันไม่ได้จริงอะทุกคน มันไม่ได้จริงอะตัวนั้นมันโอ้โหหลุดไปแล้วอะตัวแรกก็ยิงไม่โดนเนาะ ตัวนี้ก็หลุดไปอีก เออ เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งเลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ต้องกลับไปดูแลเด็กๆที่บ้านครับให้เด็กๆอยู่กับหลานชายผมครับเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งแล้วก็เดี๋ยวเราเอาปลาไปชั่งกันอีกทีที่บ้านเลยก็ถือว่า ได้หนึ่งตัวก็ไม่เหี้ยวนะครับเนาะตัวก็ใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับน่าจะมีสองบวกครับตัวนี้ครับไปเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งเลยแล้วกันนะครับผม ครับและผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็ถือว่าได้แค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่าตัวแรกผมยิงพลาดไปครับเนาะชะโดไซส์ประมาณสัก เจ็ดแปด ขีดนั่นแหละ แล้วก็มาเจออีกตัวนึงครับไม่กล้าขึ้นเลยตัวนั้นนะครับแล้วก็หายไปแล้วก็เจอนี่นี่แหละครับ แก๊งยากุซ่าชะโดครับผมมาสามตัวเลยครับไซส์เดียวกันเลย ผมก็เลยอัดตัวนี้ครับเข้าแบบ คือเฉียดเฉียดตัดขั้วกระดูกตรงกลางแบบเป๊ะๆเลยครับตัวนี้ครับ และหลังจากนั้นนะครับมีอีกตัวนึงมานะผมกดกล้องแทบไม่ทันเลยตัวนั้นโอ้โหเสียดายมากเลยครับถ้าลูกดอกไม่หลุดก่อนนะครับวันนี้เราก็ได้ไซส์นี้ครับสองตัวเลยนะครับเนาะแต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ยังได้ตัวนึงอยู่นะครับส่วนตัวนั้นน่ะยังไงก็ไม่รอดครับเพราะว่าปลาชะโดครับมันเป็นปลาที่ใจค่อนข้างสอบ มันมีแผลนิดหน่อยมันก็ ไปครับปลาชะโดครับเวลาเราเอาขึ้นมาบนบกครับแป๊บเดียวก็ไปเช่นกันครับ มาถือว่าได้หนึ่งตัวนะครับเนาะเดี๋ยวเราลองชั่งดูนะครับ ตัวนี้ผมว่า อ่าสักสองกิโล สองกิโลสามแล้วกันนะครับเนาะอันนี้นะครับลอง ลองชั่งดูนะครับอึ๊บ โอ้โห เหมือนชั่งมาเลยครับ <laughs> เป๊ะๆเลยครับผมตัวนี้โอ้โหแบบเป๊ะๆเลยนะสองกิโลสามแบบเป๊ะๆเลยอ่ะ โอ้ยก็ถือว่า โอเคแล้วแหละ เอ้ยตัวนี้ก็ผมก็กินคนเดียวนั่นแหละครับลูกไม่กินเนาะ ลูกไม่ยอมกินนะครับแต่ถ้าเป็นปลานิลอะไรเนี่ยเขาจะชอบกินอยู่ แต่ถ้าเป็นปลาชะโดเนี่ยผมก็จะแล่แล้วก็ ช่วงนี้แดดร้อนมากด้วยหั่นเป็นแผ่นบางๆครับแค่ครึ่งวันก็เอามาทอดใส่ถุงเก็บไว้กินได้หลาย เป็นหลายเดือนเลยครับ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ คอยสนับสนุนเรื่อยมาเลยนะครับยังไงก็ฝากไปติดตามผมในช่อง YouTube เสิด หนุ่มชาวดอยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับอยากจะให้ช่อง YouTube นั้นไปถึง หนึ่งแสนซับไวๆนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งเลย เดี๋ยวผมก็จะเคลียร์ปลาอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวจะไปลุยตรงไหนใหม่ยังไงก็รอรอติดตามดูนะครับคลิปนี้ผมก็ลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผม สวัสดีครับผม